เราวางมือจากการ ลบราฆ่าฟันกันดีกว่า เรามาหาเกมที่มัน ผ่อนคลายแล้วก็เป็นมิตรกับทุกคนดีกว่าทุกคนแน่นอนว่าถ้าไปเล่นเกมนั้นเราก็สู้ใครไม่ได้อยู่ดี เล่นเอาสนุกเฉยๆไม่มีอะไรมากตอนนี้เราก็อยู่กับเกม A Game About Digging a Hole นะครับเป็นเกมที่ผมเพิ่งไม่ใช่เพิ่งหรอก ได้มาสักพักก็แหละ แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นดีหรือเปล่า ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เกมอะไรก็ไม่รู้ เห็นน่าสนใจก็เลยเล่นอย่างเดียวเลย ไม่สนแม้กระทั่งจะสนุกหรือไม่สนุกไม่รู้ ซื้อมาก่อนเลย มันลดราคาด้วยไง หรือเปล่าวะหรือว่าเป็นเกมฟรี เพราะผมได้มานานมากแล้วจำไม่ได้ ช่างมาเถอะ อ่ะไหนๆก็เข้ามาลองเล่นกันดีกว่า New Game ว้าว อ่านหนังสือ กำลังเดินอยู่ข้างทาง มันมีป้ายประกาศอ้าว กำลังดูเลย ตีนใครวะเนี่ย มันนับอะไรของมันวะ อ่ะแล้วก็จากไป ป้ายประกาศประกาศอะไรวะ เดินเข้าไปดูสิ ขายบ้านเหรอ 10,000 เหรียญ มาเหมือนว่าบ้านจะมีกล่องสมบัติ อยู่หลังสวน <laughs> ฮ่าฮ่า อยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่สมบัติอยู่ตรงนี้ มันบอกแบบนั้นนะ อ้าววาวเข้ามาที่เหรอ แหม มีการสั่งที่ขุดมาด้วย Ultimate 2.0 เป็นเครื่องขุดอะไรวะ <laughs> โอเค มาละ เฮ้ยแหลกจัง แหลกมากเลย ปรับ <laughs> ปรับแป๊บ กราฟิก กราฟิก ทำไมไม่มีให้ปรับ <laughs> มันแหลกอะมันแหลกหรือว่าภาพต้องเป็นแบบนี้วะ ต้องปรับความไวเมาส์ มา เริ่มขุดดีกว่า ตรงนี้ก็คือเหมือนบอกว่าจะเป็นสมบัติอยู่บริเวณสวนหลังบ้าน ก็คือตรงนี้แหละอ่ะฮะ คือกูเข้ามาได้ไงวะ กูจ่ายตังค์เขาใช่ไหมเนี่ย ขุด อุ้ยอะนี่มันวิชาคาถาอะไรเนี่ย พวกอยู่ตรงนี้ มันยังไม่ถึงดินด้วยซ้ำมั้งเนี่ย เหมือนเป็นการยิงมากกว่า ชัวชัวชัวไอ้อะไร สโตน ต้องทำไมว่าหินอ่ะไม่ได้สมบัติอะมีไหม เชาะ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 มีแบตเตอรี่หมดด้วย อะไรวะ ก้อนหิน เชาะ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  เชาะเชาะ เราต้องเผื่อขึ้นด้วยปะเนี่ย เราจะขึ้นได้ใช่ไหม ถ้าเราเจาะ แบบดิ่งลงไปแล้วจะขึ้นได้จริงๆหรือเปล่าเจาะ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 ก็เจอแต่ก้อนหิน ฮะ อะไรอะแท็บ หนูว่าอะไรอะเอ๊ะ แล้วเอาไปทำอะไรต่อ <laughs> ฮะ ของมันเต็มแล้วนะ ในนี้มีอะไรให้เราไหม อ๋อ โต๊ะคราฟเหรอ ทำอะไรได้มั่งนี่ตังเราไม่มี ทำอะไรไม่ได้ เอ๊ะ หรือว่า อ๋อ <laughs> ก้อนหินเอามาขาย อาขาย ก้อนหินก้อนละ3 บาท สุดยอด แล้วนี่คืออะไร save อ๋อ มี save เกมด้วย อ่ะ อย่าเพิ่ง save ถ้างั้น โต๊ะ อัปเกรดอะไรมั่งอ่ะ แบตเตอรี่เหรอ แบตเตอรี่ต้อง6เหรียญ แป๊บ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  ขอขุดก่อนแป๊บนึง แบตเตอรี่ low <laughs> แป๊บหนึ่งนะ แบตเตอรี่ low แป๊บแป๊บแป๊บ stone หนึ่ง เราจะเจอใช่ไหม เราจะเจอสมบัติจริงๆใช่หรือไม่ แบตเตอรี่ low แป๊บนึง อีกนิดเดียว โอเค มา เราเติมแบตยังไงวะ มันมีที่ชาร์จใช่ไหม ที่ชาร์จเหรอ อันนี้กล่องก็เก็บอะไรไม่ได้ แม่งมีภาพโปสเตอร์ เอ้ย อ๋อ <laughs> นี่มันเจ้าเดียวกันเลยดีหว่า ฮะ เจ้าเดียวกันเลยดิ แป๊บนึงขาย ได้มาเป็น5 เหรียญ <laughs> 5 เหรียญแล้วทำอะไรอ่ะ แบตเตอรี่ โอเค เฮ้อ มันอัปเกรดได้อยู่ เราต้อง เก็บตังค์เพื่อมาอัปเกรด ไม่รู้จะขุดไปถึงไหนไง ชั่วชั่วชั่ว ต้องขุดเป็นบันไดลงไปไหม หรือว่ายังไง ไอ้ อ่ะ ก้อนหิน ก้อนหิน โอเค แม่งเจาะทิ้งเจาะขว้างไม่ได้ แล้วต้องเล็งมันแม่นด้วยเนี่ย ไม่งั้นแบตลดลงไวมาก มึงไม่ลากแบตมาแบบยังไง มึงไม่ลากสายลงมาด้วยวะ สายไฟอ่ะ มึงไม่ต่อพวกมาตรงนี้เลยวะ ให้กูเข้าไปทำแปะอะไรเนี่ย บ้านใครก็ขอโทษไปด้วยนะ แบตเตอรี่ low โอเค แป๊บแป๊บแป๊บ แบตเตอรี่เพิ่งหมดนะ เชาะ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  <laughs> เชาะหมุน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  อ่ะเนี่ยหิน โอเค ไป เอาหลงทาง <laughs> โทษโทษ จะเดินไปไหนเมื่อกี้ไม่รู้ 3 เหรียญ แล้วก็แบตเขาจะหมดใช่หรือไม่ โอ้ต้องระวังด้วยเนี่ย เดี๋ยวค่อยอัปเกรดดีกว่า เพราะว่าเราเจอแต่ก้อนหินแต่ไม่ใช่อะไร เรายังไม่เจอสิ่งที่มันมีค่านอกจากก้อนหิน เฉาะเฉาะ เฉาะเฉาะ มันกดค้างไม่ได้ไว้เสียดาย เฉาะเฉาะเฉาะ เฉาะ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  ไงก้อนหินเยอะ โอเค ฮะ ลงไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้โห คือแบบเกมนี้มันมีแต่เจาะอย่างเดียวใช่ไหมน่ะหรือว่าไงซิ มันเป็นเกมแบบค่ายเดียวกันกับ Solarpunk เลยนี่หว่า แต่ Solarpunk ผมยังไม่ได้กลับไปเล่นนะ เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าจะบังคับเรือเหาะยังไง ไม่รู้จะมีคนแนะนำเกี่ยวกับการบังคับเรือเหาะไหม เพราะผมไม่เป็นเลยเว้ย ขับทีคือแบบมึงไปไหนไม่รู้อ่ะ แทบจะหลงทาง ก็คือแบบไปทีก็แทบจะ เอากระเป๋าไว้วะ มันเก็บได้ทีละสามทีละสามเนี่ย โอ้ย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  อะไรอ่ะ อ๋อเพิ่ม โอเค อัปเกรดสักหน่อย เพิ่มความลึกในการขุดในแต่ละครั้ง อัพมา เผื่อจะช่วยอะไรบ้าง ไม่ใช่หรอก ตังค์ไม่พอที่จะอัพไอ้แบตเตอรี่ <laughs> อ๋อฮะอะไรอ่ะ โอ้ ได้โค ได้ถ่าน เฮ้ย ขุดไปไม่กี่เซนเจอถ่าน โอ้โห เจอแร่ถ่านด้วย สุดยอด ได้ถ่าน2เหรียญ โอเค เริ่มได้กำไรขึ้นมาบ้างละ อัปเกรดแล้วอีก ครั้งต่อไป30เหรียญ <laughs> ไม่ซื้อหินมารับคมเองวะ เชาะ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  เชาะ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  เชาะเชาะเชาะ อ่าฮ่า เจอโคอีกแล้ว แบตเตอรี่โล เอาไว้ก่อน เจอหิน เจอโค แล้วก็กระเป๋าเต็ม ว้า <laughs> ว้าว้าว้า อัพได้เวลาอัปเกรด แล้วก็เอากระเป๋าก่อนเลย จาก3ช่องเป็น6ช่อง สวย <laughs> ขี้เกียจเดินบ่อยชะมัด เราเจอโคแล้ว เจอหินแล้ว ชั้นต่อไปจะเจออะไรอ่ะ ว้าว ชั้นต่อไปเจออะไรนะ โอเค อีก2ก้อนได้อยู่ แบตเตอรี่โล ฮัลโหล นี่ไง โอ้ แบตก็จะหมด เวรจริงๆ เฮ้อ แบตหมดไวโคตร ได้มา11เหรียญแล้ว อัปเกรด เติมแบต เพิ่มแบตเข้ามา สวย อันนี้คืออะไรอ่ะ มี jetpack ด้วยเหรอ เอาบินขึ้นจากหลุมแน่ๆเลย แล้วมันใช้ไงวะ jetpack <laughs> ไม่รู้แฮะใช้ไงวะ ช่างมันเฉาะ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 ก็เกมมันก็จะประมาณนี้แหละคนเข้ามาแล้วก็ขุดหานั่นหานี่ไปขาย เพื่ออัปเกรดไปเรื่อยแล้วก็ไม่รู้จะเจออะไรด้านล่างไง ยิ่งลึกก็ยิ่งเจอของแพง นะฮะ สมหน้าใครบอกมึงติดป้ายประกาศไว้หน้าบ้านล่ะ ไม่รู้ว่าบ้านใครบ้านกูเองหรือเปล่ายังไม่รู้ เราจะทำเป็นอุโมงค์ใต้ดินเลยแล้วก็เจาะไปนู่นทะลุอีกโลก เจาะลงไปจนทะลุอีกฝั่งหนึ่งของโลกไปเลยดีไหม ไปถึงแกนโลก อ่าฮะ iron แร่เหล็ก นี่ก็หิน อ้าวเต็ม เฮ้ย แร่เหล็กเท่าไหร่เหล็ก3อุ้ยเหล็ก5ทำเป็นเล่นไปเหล็กตั้ง5เนี่ย ทำไงอ่ะขายสิ ขายแล้วก็เอามา อัปเกรด เท่านั้นแหละ <laughs> ไอ้หนังสือนี่มันถึงจะทำอะไร save เกม save ไปก่อนก็ได้ save วิ่ง โอเค save ละ เรียบร้อย นะฮะ ก็คือเราจะอัปเกรดไปเรื่อยทั้งอุปกรณ์ทั้งกระเป๋า อัพจนเปลี่ยนแบบให้มันไฮเทคไปเลยมั้งหรือว่าไงก็ไม่รู้ ส่วนไอ้เกม TerraTech เอ้ยไม่ใช่ TerraTech TerraTech แม่มึง ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษ ไอ้เกม Solarpunk อ่ะถ้าใครมีวิธีการแนะนำการขับเรือเหาะก็คอมเมนต์บอกเลยนะผมไม่รู้ว่าผมต้องไปขับมันยังไงอ่ะถ้าขับได้ก็สามารถไปต่อได้ไง ผมไม่สามารถไปต่อได้ผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่รู้ว่าต้องขับยังไง งั้นเดี๋ยวกลับมาเกมนี้ก่อนเกมนี้เนี่ยนะมันเป็นเกม ขุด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 เกมนี้ก็ขุดอย่างเดียว เท่านั้นเลยไม่มีอะไรนอกจากการขุดไม่รู้จะ อ้าว อ๋อ อ๋อกูตาย <laughs> ลืมดูเลือดตัวเอง <laughs> ตังหมดเกลี้ยงเลยครับ กูทำอะไรให้มันเลือกกูลดวะไม่เข้าใจ กูอยากรู้ว่ากูทำอะไรให้มันเลือกกูถึงลด ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่หรือว่าเป็นเพราะว่าไอ้นี่วะ พั่วมันแบตหมดแน่ๆเลย แม่งล่อสไตล์เลย จะเจาะเจาะเจาะเนี่ยแบตเตอรี่โลแล้ว และแม่งก็ไม่เจอลงเจอแร่อะไรเลย เจอแต่หินเนี่ย โอเคได้แล้ว ขอหน่อยเถอะอีกสักก้อนหนึ่งก่อนที่แบตจะหมด ไหนแบะ โอ้โห แม่งไม่เจออะไรเลย อย่างนี้ก็พอเติมเสบียงวะ พอเติมได้อยู่ อ่ะฮะ โอเค โอ้ย ทำไมแบบมันยิ่งหายากกว่าเดิมวะ ตึ๊บ ขุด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 นี่ไงเจอละแร่ถ่าน แร่ร่อน ขุดขุดแล้วก็ขยายอุโมงค์ไปด้วย ถ้ารู้ตัวว่าอะไรนะสมมติว่าบ้านเราใช่ไหม อยู่ดีพื้นที่บ้านเราเงี้ยมีบ่อน้ำมัน เรา <laughs> มันก็จะมีทางเลือกให้เราอยู่สองทางเลือกหนึ่งก็คือว่าเรา เลือกที่จะทำเหมือง ขุดน้ำมันเอง หรือ ประกาศขาย ส่วนมากก็จะประกาศขายเฮ้ยไม่สิ ไม่ใช่ขายหรอกให้เช่า ให้เช่ามากกว่าแต่อย่าไปประกาศมั่วซั่วนะเว้ยไม่ใช่ว่าวันนี้คือดีไปติดไอ้หน้าติดป้ายหน้าบ้านอะไรเงี้ยว่าแบบมีบ่อน้ำมันมีสมบัติอะไรเงี้ย อ้าวเต็ม ตื่นมาบ้านพุนนะเว้ยไม่ใช่บ้านสิเรียกว่าที่ดินพุน มีแต่รู18 25แบตเตอรี่ ว่าเราอัพแบตเตอรี่มาใหม่นี่หว่าอัพแบตเตอรี่เลยมันก็ต้องใช้ตังค์มากขึ้นถูกต้องอ๋อ spacebar กดค้าง แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ด้วย เชีย <laughs> เชียแล้ว ต้องเผื่อแบตเตอรี่อีก ถ้าไม่งั้นก็ขึ้นมาไม่ได้ ต้องระวังอีกแล้วกู iron <laughs> ชุบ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  ตอนนี้ก็ระดับประมาณความลึกของหลุม ก็จะมิดหัวพอดี มิดหัวแล้ว มีฝนตกไหมวะ ไม่หรอกมั้งอย่าไปคาดหวังกับเกมนี้เยอะ อย่าไปคาดหวังกับมันมันไม่มีตกลงมาหรอกฝนอ่ะคนสมัยก่อนเขาบอกว่าอะไรนะ แถวบ้านผมอ่ะเขาเชื่อกันเนาะ มันจะมี อะไรอ่ะคนแถวบ้านผมเขาจะเชื่อกันว่าคนสมัยก่อนนะครับเวลาเขา จะเก็บสมบัติหรือซ่อนสมบัติน่ะเขาจะเอาใส่ไห รู้จักไหมไหทองคำอ่ะไหเงินไหคำอ่ะเขาจะเอาใส่ไหเว้ยแล้วก็เอาไปฝังไว้ใต้ดินในบริเวณพื้นที่ พื้นที่ที่ดินของเขาอ่ะและบางคนน่ะเขาเชื่อแบบเชื่อจริงๆแล้วว่าพื้นที่เก่าแก่แล้วก็พื้นที่ที่มันแบบยังไงเคยมีประวัติอ่ะ มันมักจะมีสมบัติซ่อนอยู่เขาเชื่อกันอย่างนั้นแถวบ้านผมนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วล่ะไม่พูดถึงสมัยก่อน สมัยก่อนน่ะเขาจะชอบไปขุดด้วยขุดหาสมบัตินี่แหละเขาเชื่อว่ามันมีสมบัติซ่อนอยู่มีไหเงินไหคำซ่อนอยู่มันจะเป็นจอมปลวกใหญ่ๆอ่ะ จอมปลวกก็จะมีแบบเทพารักษ์ปกปักรักษาอยู่ถามว่าเขากลัวไหมเขาก็ไม่กลัวนะเขาก็ไปขุดเอาเลยอย่างเงี้ยถามว่าเจอไหมเจอ เงินเจอทองไม่เจอสมองปลวกอ่ะ <laughs> เจอรังปลวกเต็มไปหมด มึงจะไปขุดทำไมเนี่ยท้ายก็มาลำบากพวกกูที่ต้องไปขอขมาลาโทษเทพารักษ์ ที่ไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าไปหาขุดนะอย่าไปหาเชื่อคนง่ายนะถ้าถามว่ารู้ตัวไหมว่าใครเป็นคนขุดรู้ ทำไมจะไม่รู้ล่ะกูอยากไปขุดเองอะ <laughs> หยอกหยอกหยอกไม่ผมไม่ได้แบบงมงายขนาดนั้นถามว่าผมเชื่อไหมสมัยก่อนเชื่อเพราะว่าอ่ะผมไปไถนาเอ้ยอะไรวะ อะไรอะ เอ้า คือสัญญาณอะไรวะ โอ้แร่เยอะเหรอ แป๊บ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  สัญญาณขึ้นมันบอกว่ามีแร่เยอะหรือเปล่าไม่รู้แฮะอยู่ดีก็มีสัญญาณขึ้นมันมีสัญญาณขึ้นบอกว่าสักอย่าง งั้นก็แสดงว่ามันมีอันนี้อ้าวติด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  เฉาะเฉาะเฉาะโอ้เจอขุมทรัพย์แล้ว เจอแร่ แร่เหล็ก แร่โค ฝั่งนี้ อุ้ยไอ้ สองขีดเลยเหรอ ควายกระเป๋าเต็ม <laughs> เฮ้ยกระเป๋าเต็มแป๊บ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  แม่งกำลังเจอเลยกำลังได้ลุ้นได้มันเลยแฮะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเพิ่งเติมแบตแป๊บแป๊บ พอขุดให้มันแบบ รู้แล้วรู้ว่าก่อนเนี่ยอยู่ฝั่งเนี้ย มีหิน นี่ก็หินเหรอ โหมันซ่อนอยู่นี่เต็มหมดเลยนี่หว่า อ้าวเต็ม เฮ้ย ทำไมไม่กระเป๋าใหญ่มาใส่วะ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> อัปเกรดกระเป๋าก่อนเต้ แล้วก็เติมแบตเรียบร้อยแล้วก็ลงไปขุดใหม่แค่นั้นแหละชีวิตมีเท่านี้ ก็เหมือนกับชีวิตคนเราในปัจจุบันนี่แหละมันกับชีวิตผมด้วย ตื่นมาอาบน้ำล้างฟันทำงานแค่นั้นเลยเลิกงานกินข้าว ถ้าเวลาเหลือเฟือก็เล่นเกม ถ้าเหลือเยอะๆหน่อยก็ตัดเกมอัดเกม อะไรวะ มันขึ้น3ขีดนี่ไง